แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมัน
เออวันนี้เราเดินทางไปไหน
ไปดูหมูเด้งที่ สวนสัตว์เขาเขียว
อืมไปกับใครบ้างวันนี้
ป๊าป๊าหมมีน้อง ตามแล้วก็นากิ แต่ยกเว้นนะอัน
ตอนน้าอ้างไม่ได้ไปน้าอ้างทำงาน
แม่ด้วย
โอเค
แต่แม่อยู่พัทยา
โอเคอย่างนั้นเราไปเจอกันที่เขาเขียวเลยนะ
โอเค
ตรงตามกล้องไปอะเป็นช่องอ่ะทางด่วนอะ กลัวอะไร พ่อจะสแกนเหรอ ถึงแล้วนะคะ สวนสัตว์
มีร้านค้าเปล่า
เออร้านค้าให้พ่อหน่อยเดี๋ยวร้านค้าก่อน พ่อเขาหิวข้าว เติมพลังกันก่อน
ปั๊ม
อร่อยไหม อร่อยไหม ไม่มองเลย
ใช้สกินนิฟิกกันไปเลย
ฮะ นี่ไง นี่หมูเด้งเขาต้องลงไป ใช่
นี่ไง
หมูเด้งอยู่ไหนนะนี่ไงมีรูปหมูเด้ง
เออหมูเด้งได้ไง ฮิปโป
เฮ้ยฮิปโป พ่อต้องกดตัวพีด้วย ตัวพียัง เอากุญแจรถด้วย
น้ำไม่เอาลงไปนะ
นกอะไร มันมีมันคือนกอะไร
นกยักษ์ ถอยหลังตรงไหน
ถอยหลัง
นั่นแหละถอยเลย
อ่า
เอาไป ไหน
ลงนู่นไม่เอาแล้ว โอ้ เดินหน้า
เนี่ยตอนเนี้ยที่หนูมาถ่ายกับกัปตันน่ะ
นี่ไง
อ๋อตอนเด็กๆ
ใช่
ไม่ได้ดูกล้องดิ
ว้ายมองแรงมากเลย เหนียวหมูเด้ง
อืมคนเยอะแยะ
เก่งๆนะคะ โอ้โหคนต่อแถวดูหมูเด้ง <laughs> นี่ <laughs> โอ้ my god มีที่จอดไหม อืม
นี่ไม่ต้องดูแล้วไหม
ระวังรถนะพ่อระวังรถ
โคตรเยอะ เลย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 
นี่ไงจอดตรงมุมนั้นนะ
ไม่เดี๋ยวให้หนูลงไปต่อ
นู่นไงตรงมุมอ่ะ จอดได้ไหม
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาไปดูหมูเด้งกันนะคะ หมูเด้งที่คิวยาวมากฮอตมาก ฮอตมาก <laughs>
มันต้องมา
ฮะ
ต้องมา
แค่ต่อแถวก็หมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลาคือ
อันนี้ก็ได้ อะไรนิดหน่อย
อันนี้มันฮิปโปตัวอื่น
หมูแม่หมูเด้ง ได้ป่าวะไม่ใช
ไม่ใช่มันต้องอ่ยู่กับหมูเด้งดิ
อันนี้
นู้นอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งโน้นอันนี้มันคือ
ฮิปโปตัวอื่น
ครอบครัวของหมูเด้ง
ขาหมูไอ้ละแก๊ง
ไหนนะคะหมูอยู่ไหน
เฮ้ยมานี่ ขาหมูคือ ตัวหัวโจกหัวหน้า
อยู่ไหนใช่เหรอมีปิงติดปากด้วยเหรอ
ปิงปิงอยู่ในปากแล้วเขาก็เลยเก็บ ตัวนี้คือตัวไหนเนี่ย อุ้ยทำไมมันอ้วนจัง
ป้าไม่ เนี่ยไม่อุ้มลูกดูอ่ะ
นี่ไงก็มาตรงนี้ดิเฟ
ตัวอัน
นี่ตรงนี้
นี้คือตัวไหนวะ
อันนี้ฮิปโปแคร์ไหมหรือฮิปโปยักษ์
ตัวใหญ่
อันนี้ใหญ่เหรอ
เออ ดูดิ
ไม่หันหน้ามาให้ดูเลย
ขี้
ไหนขี้
ไม่มันเหมือนขี้ที่ถ่ายมาเนี่ย
<laughs> ต้องตูดอ่ะ The Gang The Gang ไม่หันหน้ามาเลยอ่ะ
กำลังกินอยู่
ดมอยู่อะนะ อันนี้
นี
อู้
่
อุ้ยเคี้ยวใหญ่เลย เฟนกล้าลงไปอาบน้ำให้มันไหม
เอาหมูเด้งก็พอแล้ว
หมูเด้งเขาไม่ให้จับนะ เวนหมูเด้งไม่ให้จับนะ ถ้าจับแล้วหมูเด้งจะกัด
ก็เหมือนน้อง
อย่ามาจับนั่นน่ะ ที่หมูเด้งชอบพูด
นี่ไงหมูเด้ง
นี่หมูเด้งเหรอ
นี่หมูเด้งไม่ค่อยชอบอาบน้ำเลย
<laughs> นก เดินเร็ว เดินเร็วเฮ้ย
เฮ้ยพิงพิงนะพิงพิง ลงไปเลยนะพิงอ่ะ
พิงเกินพิงเกิน ลงน้ำไปแล้วหนึ่งตัว อ๋อหมูเด้งต้องอยู่ฝั่งหนูใช่ไหม อันนี้แม่มะลิเหรอแม่มะลิอยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่ไงแม่มะลิ
เออว่ะแม่มาลิ
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยป้ายบอกอยู่
อ้าว <laughs> เดี๋ยวทำไมแม่มะลิตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ไม่มันก็ฮิปโปแคได้แค่นั้น
นี่คือฮิปโป ไม่ใช่ฮิปโปแคะนี่คือฮิปโป
ไม่ ไม่
ถ่ายเสร็จหรือยัง
จริงแม่มะลินี่คือลูกแม่ของใครอ่ะ
เป็นแม่ของใครสักคน
แม่ของใครสักคน
อุ้ย เสียไหม
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป
เมื่อกี้หนูเห็นมีตัวหนึ่ง
อะไรลูก เห็นไหมไม่เห็นเหรอไม่เห็นมาดูตรงนี้ เห็นยัง เห็นยังเอาฮิปโปจะลงน้ำแล้วนะ เห็นไหมฮิปโปลงน้ำแล้วน่ะ
ขนาดลงน้ำยังช้าเลย
อันนี้ฮิปโปหรือสล็อตอ่ะ <laughs> บุรีสัตว์อีก
ไปแล้วบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปพักผ่อนแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายกว่าจะลงน้ำ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลงน้ำแล้วนะดำน้ำแล้วนะ
ถ่ายวิดีโอหน่อยคือแบบว่าถ่ายให้เห็น
โอ้
ยาก
โอ้
กล้องสว่างเกินอีกแล้ว
ไหนอ่ะ
โอ้
แต่จะถ่ายแบบนี้
ปิดจมูกดูดีกว่า
เฮ้ยปีนไม่ได้นะตกนะ
จะไปนะ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ตัวใหญ่เลยลูก
ตัวใหญ่บิ๊กเลย เขาลงน้ำปุ๊บเขาดำน้ำลงไปเลยอ่ะ
เฮ้ยขอถือหน่อย
ไม่ต้องถือให้ป๊าป๊าถือลูก
ไม่ได้ มือหนูมันเล็ก คือแบบว่า
นี่พี่ของหมู เด้งหมูตุ๋น ไม่แอบ
โอเคพร้อมนะ หนึ่งสอง
อันนี้คือหมูอะไรหมูตุ๋น หมูตุ๋นก็น่ารักเหมือนหมูเด้งอ่ะแหละ
น้องมอง กล้องสิลูก น้องหนึ่งสอง สบาย เห็นป่ะนู่นเห็นป่ะนู่นตัวเล็กอยู่นู่น เห็นป่ะ
หมู เจ้าหมู
เห็นป่ะ
เจ้าหมูไม่ตื่น
ไม่เดินเล่นเลย
เจ้าหมูไม่ยอมตื่นอ่ะ
หมูเด้ง
แม่มัน
น้องนอนแล้ว
นอนเลยเหรอ ใช่ เนี่ยแล้วก็ปลุกว่าเปิดน้ำ ตื่นเด้หมูเด้ง
แต่พ่ออุ้มหมู
หมู
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนชี้ดิเร็ว อยู่ไหนดิชี้ดิตรงไหน
เล่น เล่นเห็นหมูเด้งไหม
เห็นหมูเด้งมั้ย เราไปดูใกล้ๆก็เห็นเนี่ย
หือ
นี่ดมได้ดม
เพิ่งหลับด้วยปะตอนแรกเดินอยู่เหรอ
เขาลงไปนอนนะ เมื่อกี้พี่เลี้ยงไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนึงเขากำลังปลุกอยู่นะ
เดี๋ยวเราก็พอดีไปพอดี
เออ
ไม่งั้นก็ต้องมาอีกรอบ
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายไม่ตื่นเลยอย่ามาใหม่นะ
เดินไปกี่กิโล วนรอบ
เฮ้ยทำไมแรดตัวนี้มันผอมจังเลย เนี่ยมันโตแล้วลูกมันอ่ะ เออ พ่อขับซิ่งจังเลย
สู่สัตว์ไม่ทัน
ดูจัดไม่ทันเลย
ฮะ เดี๋ยวเลี้ยวมาเลย ไปตรงไปก่อนก็ได้
อ่ะดมไปตรงไปก่อนนะดูสิงโตกันนะคะชะโงกทัวร์ เออขับไปขับไปขับไปเลย โอ๊ย ขับไปเลยขับไปขับผ่านไปเลยอย่าค่อยมา
ขับ
ขับช้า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 
บอกไม่ทัน จะง่วงตัว ไปดีหน้ากูไปไหนนะ
ไฮยีน่ายังไม่ตื่นนะคะ
ไปง่ายเลย นี่อยู่นี่
เนี่ยไฮยีน่านี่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 อยู่บน
อุ้ยมันจะออกมาได้ไหมอะ
นี่ฮะนี่นี่
หินอยู่บนหิน อยู่บนก้อนหิน
มันหันหลังด้วยนะ
ไม่แต่จริงมันกระโจนมาได้นะ
ไม่ได้
รู้ได้ไงมันกระโจนไม่ได้
มันกระโดดไม่ได้สัญชาตญาณเหมือนเสือ
ลูกกูมองไม่เห็นนี่นี่
บอกว่าให้ลูกไปดูดู
นี่ อันนี้คิดว่ามันกระโจนไม่ได้
มันเดินไม่ได้มี
น่ารักว่ะเสือไม่เหมือน
นู่นเห็นป่ะ
มีรถไฟฟ้า
ใจต้อง ถึงมาเช้านะ
ฮะ
เพราะว่าไอ้ตีตั๋วตอน8
อืม
โมง ใช่เพราะว่า
อาฟ้ามาสาย
อ๋อกว่าจะเข้าคิวได้ยาว
เอ้ยระวังน้องออกถนนนะ
เฟไปนะเฟมานี่
<laughs> ยืนเป็นทัวร์เลยขายทัวร์อยู่น้องเฟย์อะ <laughs>
อย่าให้มันโดนผม
ไปดูช้าง ไปดูช้างข้างบน แต่ก่อนลิงดุมาก
มี11 โมง มอบการแสดง
เขาว่ารถกอล์ฟอะ น้อยเปย น้อยเกินไป
ได้ เร็ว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  ไหนยกขึ้นได้ไหม เขายกเป็นปะ ไม่ได้
อันนี้มันได้ไงวะ
โอเคโอเค
มาบนซื้อมา มาแล้วครับจับได้สัมผัสได้แล้วครับผมขอบคุณครับ
ระวังสะดุดนะเป็นเนินนะ ป้าอย่าให้เขาวิ่งเข่าแตก เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เบนจับมือน้องด้วย <laughs> พี่มีนาใหม่แล้วเฟน เฮ้ยอย่าน้องลงนะ ให้อาหารช้างก่อน
เดี๋ยวตก
โอเค นี่ช้างอยู่นี่ช้างอยู่นี่ช้างอยู่นี่ นี่ไงป๊าพาไปซื้ออยู่ ป๊าพาไปซื้ออยู่ไป ซื้ออาหารช้างก่อน
ครับเชิญเลยครับก็เรียกอาหารกันได้นะครับ
เป็น ระวังลูกระวัง
ดียังตก
ปล่อยถ้าเขาจับแล้วต้องปล่อยเลย
ครับเข้าไปใกล้ๆทีเดียวกันได้เลยครับ
มาทางนี้ดิลูกมาทางไหนอะ
ไม่ต้องกลัวครับช้างเชื่องทุกตัวครับ คือมงคลนะครับเป็นช้างตัวผู้นะครับที่ไม่มีงานะครับ
ถึงไหม
อาจจะเรียกอย่างว่าช้างสีดอนะครับ
ไม่ถึง
สีดอก็คือช้างตัวผู้ที่ไม่มีงานะครับ
แฟนเข้ามาดิแฟนเข้ามา แฟนเข้ามาแฟนเข้ามา อืม
ทัวร์
อุ้ยแฟนกินหมดแล้วเหรอกินหมดแล้วกินเร็วมากเลยอ่ะ เฮ้ย เขาขออีกเขาขออีก กลัวไหม ใช่มายาวเลย ถ่ายรูปกับช้างไหม อืม ยิ้มเป็น อืมตัวนี้เหมือนลูกหรือแม่หรืออะไรตัวเขาผอมๆไม่ใช่ ตัวนี้เหมือนช้างแมงมอสเลยอะ อ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาหาช้าง <laughs> เขาหยิบให้พี่เขา <laughs> นี่ไงเนี่ย
ยายจะไม่กินครับ ตัวนี้อายุ99แล้วครับ
อ๋ออันนี้ 99
แก่ครับเขาจะเคี้ยวไม่ไหวแล้ว
เออ เอออุ้ยน้ำลาย <laughs> น้ำลายโดน อืม
Thousand years later.
ยาควายเลย อืม
โอ้ ยาว
รถติดยาวๆอ่ะ